สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนจ๋าวันนี้นะคะ นางก็ได้นำพันไม้ที่เป็นสิริมงคลค่ะนำติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ หลังจากที่พาทัวร์ไปดูเราก็ไม่พลาดนะคะ ทุกคนที่จะนำมาติดไม้ติดมือเอามาประดับแล้วก็เสริมสิริมงคลในที่พักของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเขากันเลยว่าเขามีชื่อว่าอะไรกันบ้าง ไปค่ะ เราก็จะเริ่มจากพันไม้ประเภทนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นพันไม้ประเภทคริสตัลนะคะ เขามีชื่อเรียกว่าแมมแม่เท่าค่ะ ก็จะเห็นมีมากมายขายตามท้องตลาดนะทุกคน ตอนนี้เขาก็ยังเล็กอยู่ หนามเขาก็จะยังไม่ยาวมากนะคะ แต่ถ้าหนามยาวมากก็จะมีราคาแพงกว่านี้ค่ะทุกคน และก็จะออกดอกตามหนามนะคะ สวยมาก ส่วนพันธุ์นี้มีชื่อว่า ลิ้นมังกรนะคะ เป็นพันธุ์แคระค่ะทุกคน หลายๆคนก็มักจะชอบเอาไปเลี้ยงไว้ในห้องนอนนะคะ ส่วนตัวเรา เอ่อ เราไม่แนะนำนะคะ เราสามารถเอาไปไว้ที่ระเบียงนอกห้องเราหรือว่าในห้องน้ำก็ได้นะคะ แต่เราเอาไปไว้ที่ระเบียงค่ะทุกคน เป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะ ส่วนพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเป็นพันไม้ประเภทบอนสีนะคะ มีชื่อเรียกว่าต้นรวยล้นฟ้านะคะทุกคน แต่บางที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ บางที่เขาก็จะเรียกกันว่าต้นแสงเงินต้นแสงทองนะคะ แต่ว่าเราชอบเรียกชื่อว่าต้นรวยล้นฟ้าค่ะทุกคน ส่วนไม้พันธุ์นี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกล้วยไม้ค่ะทุกคน คล้ายๆกัน แต่จะมีชื่อเรียกว่าทิลแลนเซียไอโอนันทานะคะทุกคนค่ะ ชื่อไทยก็จะมีชื่อเรียกว่าสับปะรดสีลากอากาศค่ะ หนึ่งปีเขาจะออกดอกหนึ่งหนนะคะ เป็นดอกสีม่วงค่ะ หลายๆคนชอบนำไปเลี้ยงห้อยไว้ที่ระเบียงคอนโดหรือ ห้อยไว้ที่ระเบียงอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน เป็นรากโยงใยสวยงามค่ะ ดูสีสันเขาสิคะ น่ารักสวยงามเลี้ยงง่ายค่ะทุกคนค่ะ ไม่ชอบแสงแดดจัด เขาจะชอบอยู่ที่มีแสงอ่อนๆ แล้วก็ไม่ชอบความชื้นจนเกินไปค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ เราก็ได้รู้จักชื่อของพันไม้ทั้งสี่ชนิดนี้แล้วนะคะ นางก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวรอดูกันว่าคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ มาฝากทุกๆคนกันนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข รวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ทุกคนจ๋า บ๊ายบายจ้า